มานะครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาในเวลาสิบโมงสิบหกนาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ขาลงนะครับทั้งสองฝั่ง ซ่อมด้วยนะครับ อ่านต้มนะครับอ่านต้ม สี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ โอ้ยตู้ท้าย ผ่านขึ้นนับสี่ฝั่งสี่คาน ไปแล้ว อ่านต้มนับสี่หนึ่งสี่เจ็ดนับ เข้าสถานีกาญจนบุรีนับไปแล้วรอบสุดท้าย สองเจ็ดครับ